เดี๋ยววันนี้เป็นหัวข้อตัวเส้นดูแนวฟิโบนัชชีอะครับ เป็นเป็นพฤติกรรมที่หุ้นขึ้นแล้วมันมันจะไปเด้งตรงไหนอะครับ ก็
อืมอืม
ผมมองว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งแนวคิดนะครับ ซึ่งท่านผู้ฟังสามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับ
อืมอืม
แล้ว
คือคือเดี๋ยวพี่เกริ่นนิดนึงคือการที่เราคุยเทคนิคกันเนี่ยกับยิ้มเนี่ยเกือบเอ่อเรียกว่าทุกเกือบทุกสัปดาห์แล้วส่วนใหญ่ทุกสัปดาห์เลยทุกวันพฤหัสเนี่ยเราก็จะเอาเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เป็นวิชาการจริงๆอ่ะที่ตรวจสอบจริงๆที่เกิดขึ้นจริงๆที่ใช้งานจริงๆมาเล่าให้ฟังเผื่อว่าท่านจะได้เอาไปประยุกต์นะกับวิธีคิดของท่านเพราะว่าเทคนิคสมัยเนี้ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเพราะว่ามันใช้กันตั้งแต่รายย่อยรายใหญ่กองทุนต่างประเทศสถาบันใช้หมดทุกคนนะครับก็เผื่อจะได้ประโยชน์ซึ่งซึ่งก็มีคนส่งข้อความมาที่ยิ้มหลายคนนะครับที่เขารู้สึกว่าเขาได้ประโยชน์อันนี้เราก็ถือว่าเรา
อ่าอันนี้ ครับ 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 ใช่ครับ
success แล้วแหละเออมีคนได้ประโยชน์เอาไปใช้งานได้แล้วเขาเอาไปทำกำไรได้ในตลาดทุนหรือตลาดอื่นก็แล้วแต่มันใช้ได้หมดเนี่ยเทคนิคเนี่ยนอกทุกตลาดเลย
ใช่ครับ ก็จริงๆใช้ได้ฮะ แต่ว่าถ้าเหวี่ยงหน่อยก็ต้องใช้เครื่องมือนี้ เหวี่ยงหน่อยก็ใช้เครื่องมือนี้แบบนี้ครับ
อืมอ่ะเชิญเลยครับเชิญ
จริงๆก็ใช้ใช้ได้ครับ
เชิญเลยครับ
โอเคครับ เอ่อ อันนี้ก็เป็นหนังสือพี่เปียกนะครับ
ครับ
อันนี้ก็หาซื้อได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหนังสือผมนะครับ
อ่า
เดี๋ยวหมดหมดโปรเจกต์สอนเป็นอาจารย์พิเศษสอนมช เดี๋ยวมันมันสอบไล่เสร็จก็เดี๋ยวเดี๋ยวทำเล่มต่อไป <laughs> พอดีสอนมชสองเดือนยังไม่มีเวลาครับ
เออเออคืออาชีพเรานะชอบทำหนังสือ อืมอืม
ครับ เอ่อ วันนี้ที่คุยอะครับ ก็มีหนังสืออ้างอิงนะครับ ถ้าท่านใดชอบก็ไปที่ห้องสมุดมารวยนะครับ หาชื่อคนนี้นะครับ เกรก แคป แคปลา ตัวเนี้ยฮะ
อืม
ตัวเนี้ยครับ เขาหนังสือเขาจะเป็นแนวของตัว Day Trade อะครับ
อืม
เทรดสั้นๆ แต่ว่าเราเราเอามาประยุกต์ใช้ได้ครับ เท่าที่อ่านเข้ามาหลายเล่มนะครับ อันนี้ก็เป็น Intraday Trading Tactics นี่ครับ ก็ลองลองไปที่ห้องสมุดมารวยไปดูต่อยอดได้นะครับ จริงๆในหลายเครื่องมือเนี่ยครับ มันมันมีหลายเครื่องมือแต่ว่าที่โปรแกรมไทยที่มีเนี่ยก็ก็พอมีอยู่ครับ อย่างเช่นวันนี้เป็นต้นนะครับ ที่จะเอามาให้นะครับ เอ่อเครื่องมือสำคัญ ไม่มีอะไรครับ เปิด เปิด eFin เหมือนเดิมครับ เปิดเปิด eFin Stock Pick Up เหมือนเดิมครับ ในใน พี ซี หรือโน้ตบุ๊ก แล้วก็ใช้เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ ครับ แล้วก็แนว Fibonacci แนว หกสิบเอ็ดจุดแปด
Simple เนาะ
ตัวนี้นะครับ
ใช้ Simple
ครับ Simple ธรรมดาเลยครับ
อืมอืม
แล้วก็แนว Fibonacci ก็ใช้แนว หกสิบเอ็ดจุดแปด แบบตีเสยจาก low ย้อนไป high เดี๋ยวภาพต่อไปจะมีอธิบายให้นะครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
อันนี้ก็ พอดีลากมือนะครับ ลากมือ นี่นะครับ สมมุติราคามัน จาก ตีซะว่า สิบห้า บาทอะครับ ลงมาเรื่อยๆครับ หลุดเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ลงมาครับ อาจจะเหลืออยู่ที่ อยู่ที่ สาม บาท แล้วเวลา สาม บาทเขาขึ้นไปอะ ขึ้นไปที่อ่าตีซะว่า เจ็ด บาท ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนที่เขา ร่วงลงมาครับร่วงลงมาตรงเนี้ย มันจะมีสองพลังครับ ก็คือพลังแรกเนี่ยเป็นเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ พลังที่สองก็คือเส้น Fibonacci แนว หกสิบเอ็ดจุดแปด นี่ครับ ดังนั้นตัว GREG CAPRA ตัวเนี้ยเขาจะบอกว่า ตัวเส้น หกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ที่ราคาจะลงมาและเด้งขึ้นนะครับ ควรจะมีเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยห่อหุ้มไว้ด้วยณวินาทีนั้นนะครับ อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ของเขาครับ ซึ่งเราก็ เอ่อไม่ ไม่เรียกว่าไม่ไม่คาดคิดว่าเออมันคนเขาก็คิดได้ง่ายๆแบบนี้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ครับ
พี่พี่ว่าจริงๆเทคนิคเนี่ยมันเป็นธรรมชาติแหละมันมันไม่ต้องซับซ้อนมากในความรู้สึกพี่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ มันก็เลยเป็นไปตามหัวข้อเราวันนี้ครับว่า จะดูแนวฟิโบนัชชี หกสิบเอ็ดจุดแปด ที่แข็งแกร่งเนี่ยในกรณีที่ตีเสยขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีสาธิตการตีเสยขึ้นไปนี่นะฮะก็จะตีจาก B ไป A นะครับ จะตีจาก B เสยขึ้นไป A ตรงเนี้ย แล้วก็รอดูว่าราคา เวลาเขาขึ้นไปอะครับ มันจะงุ้มลงมาเป็นเป็นตะขอเกี่ยวที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด แต่ว่า มันจะเด้งขึ้นไปจริงอะครับย้ำอีกทีว่ามันจะต้องมีเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ อยู่ณวินาทีนั้นด้วยแถวนี้ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คือ เซ็ตก็พยายามจะขึ้นนะครับเซ็ตก็พยายามจะจะขึ้นไป มันก็จะเป็นเป็นแนวหนึ่งครับว่าสำหรับคนที่ชอบไป หาจุดจุดเด้งอะครับ ก็คือใช้ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ กับ Fibonacci หกสิบเอ็ดจุดแปด แนวนี้นะครับ
วันนี้วันนี้หัวข้อน่าจะเข้ากับ
อ่าอย่างเช่น
กับกับช่วงนี้ของตลาดนะเพราะมัน rebound เนาะ
ใช่ครับใช่ครับผมผมผมจะหา
อืม
หาอ่าพฤติกรรมตลาดก่อนแล้วค่อยค่อยโยงหัวข้อเข้าครับ
อืมอืมอืม
มันจะได้มีตัวอย่าง
อืม
อย่างเช่นตัวเนี้ยฮะ ฟิโบนัชชีเนี่ยเรารู้สึกเราจะพูดกันมาน่าจะสามตอนแล้วครับ แล้วก็สามารถกลับไปเปิดดูได้ ทีนี้เนี่ยตอนตีเสยย้อนขึ้นไปเนี่ยครับ ตรงนี้ก็เราก็หาส่วนสูงครับ หาส่วนสูงจุด A จุด B นี่นะครับ แล้วก็ตีตีย้อนขึ้นไป แล้วมันจะได้ค่า ศูนย์ ยี่สิบสามจุดหก สามสิบแปดจุดสอง ห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด ซึ่งของ GREG CAPRA เนี่ยจะไม่สนใจนะครับ ห้าสิบ สามสิบแปด ยี่สิบสาม ไม่ไม่สนนะครับ GREG CAPRA สนแค่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็หุ้นมันก็ขึ้นไปใช่ไหมครับ แล้วจังหวะที่มันย่อย่อลงมาตรงนี้ครับ เห็นว่าถ้ามันมี ตอนที่มันร่วงมาเนี่ยครับ ถ้ามันมีเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ มาพัวพันด้วยเนี่ย แสดงว่าเขาจะใช้จิตวิทยาของคนสองกลุ่มไงครับ หนึ่งก็คือคนที่ใช้อ่าใช้ฟิโบนัชชีในการเทรด สองคนที่ใช้อ่า เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ในการเทรดครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นแนวแนวนี้นะครับ เดี๋ยวมีอีกตัวอย่างนะฮะ อันนี้ก็จะชัดเจนกว่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้หุ้น หุ้นขึ้น อ่า เราใช้จุด A นี่นะครับ จุด B แล้วก็ลากฟิโบนัชชีตีเสยขึ้นไปครับ ตีเสยขึ้นไปแบบนี้ครับ แล้วมันก็จะได้ค่าขึ้นมาครับ
ใช้ใช้ใช้จังหวะการ rebound ของหุ้นเนาะส่วนใหญ่นะขึ้นแล้วก็ลงนะ
ใช่ครับใช่ครับ ร่วงแล้วก็ rebound ทีเนี้ยเราจะดูประสิทธิภาพของเส้น หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงเนี้ยครับ ว่าเขาแข็งแกร่งไหม สังเกตดูครับว่าตอนหุ้นมันขึ้นนะครับ ถ้ามันจะลงมาที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วมันแข็งแกร่งจริงเนี่ย เส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เส้นเหลืองเนี่ยครับ มันจะต้องมีพัวพันตรงจุดนี้ด้วย
โอเค
นี่ครับ เหมือนเส้นผมบังภูเขาเลยครับ
อาจารย์ยิ้ม
แต่มันมันดัน work
โอเคอาจารย์ยิ้มมีคนถามพอดีตรงนี้ก็พอดีจังหวะในการตีเนี่ยเราใช้หางหรือเราใช้
นี่ครับ
body ของแท่งเทียน
อ่าใช้ low ครับผม
ใช้หางเนาะ
ใช้
low กับ high
ใช้ low ใช้ low low กับ high ครับ
ครับ
ใช้ low กับ high เอาครับ ตัวนี้ ก็น่าจะเป็นตัว concept อะครับว่าเอ่ออันนี้ตัวอย่างต่อไปนะครับ อันนี้เราเราหาจุด A จุด B นะครับ หาจุด A จุด B แล้วก็ตีเสยขึ้นไปนะครับ ตีเสยขึ้นไป ตีเสยขึ้นไปทีนี้เนี่ย เราก็จะได้แนว หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้นะครับ แนว หกสิบเอ็ดจุดแปด ตัวนี้ ประมาณ สิบสอง บาทใช่ไหมครับ แล้วเราอยากรู้ว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย มันแข็งแกร่งจริงไหม เห็นไหมครับว่ามันจะพฤติกรรมเขาเนี่ยจะมีเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ไปพัวพันตรงแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด ตอนที่ราคามันลงมาที่เส้น หกสิบเอ็ดจุดแปด พอดี ตรงนี้ครับ ก็คือใช้ใช้สอง สองจิตวิทยาในสองเครื่องมือครับ มามาดูครับ นี่ครับ ต้องตีเสยนะครับ ย้ำอีกทีว่าต้องต้องตีเสยขึ้นไปนะครับ จาก B นะครับ ตีขึ้นไป A แล้วเส้นฟีโบมันจะได้กลับหัวอย่างนี้ครับ ยี่สิบสาม สามแปด ห้าสิบ หกสิบเอ็ด อ่า GREG CAPRA ไม่ไม่ได้สนใจ ห้าสิบ สามสิบแปด ยี่สิบสาม อะไรทั้งนั้นนะครับ เขาสนใจแค่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้ แล้วก็เขาดูประสิทธิภาพว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นแนวเด้งไหม ก็คือในจังหวะที่หุ้นเขาขึ้นไปเนี่ยครับ ที่ยึกยักยึกยักเนี่ย เส้นตัว เอ็ม เอ ยี่สิบ จะต้องไปพัวพันอยู่ตรงนี้ไงครับ จะเป็นจุดเด้งพอดีเลยครับ เป็นจุดเด้งขึ้นไปพอดี จากนั้นถ้าถ้ารอบนี้นะครับ ถ้าเราก็ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่ SET SET จะขึ้นนะฮะ จริงๆก็ใช้ alligator ใช้อะไรดูได้ แต่ว่าถ้าถ้าตรงนี้นะครับ สถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าเซตไปจริงอะครับ ตัวเส้น เอส เอ็ม เอ เขาก็จะต้องเป็นอย่างนี้
คือคือเซตต้องข้ามเส้นยี่สิบแล้วก็ไปทดสอบ
เซตลอยขึ้น
หกสิบเอ็ดจุดแปด ให้ได้ก่อนถูกไหม
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าถ้าลงมานะครับ ตรงเนี้ย แล้วจังหวะเนี้ย มาสัมผัส หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ สัมผัสไฟโบไม่และสัมผัสกับเส้น เอส เอ็ม เอ ด้วยเนี่ย โอกาสที่เด้งขึ้นไปจะมีครับ
อืมอืม
แบบนี้ครับ แต่ถ้าถ้ากรณีเป็นแบบนี้นะครับ เซตกำลัง เส้น เอส เอ็ม เอ กำลังไปอย่างเงี้ยครับ แล้วเซตดันขึ้นแรงไปหน่อย ขึ้นแรงมาก แล้วลงมาเนี่ย เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เขาอยู่ข้างใต้ครับ มันไม่มีใครช่วยเนี่ย ดังนั้นอาจจะหลุด หกสิบเอ็ดจุดแปด ลงมาก็ได้
อืม
แบบนี้ครับ ดังนั้นมีสองกรณีนะครับ ดังนั้นกรณีที่เป็นของ GREG CAPRA ที่เขาสังเกตแล้วเขาเอามาเขียนลงเป็น concept นะครับ ก็คือเป็นแบบนี้ครับ เอส เอ็ม เอ ก็ค่อยๆขึ้นนะครับ เอส เอ็ม เอ ค่อยๆขึ้น แล้วก็เซตก็ไปเรื่อยๆนะครับ เด้งขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วมาเด้งตรง หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็เด้งตรง moving average พอดี เอ็ม เอ ยี่สิบ
อืม
ตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ของเขาครับว่ามันเส้น หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยจะพิสูจน์ความแข็งแกร่งได้ยังไงก็คืออ่าณวินาทีนั้นจะต้องมีมีเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ เข้าไปช่วยด้วยนะครับ หลุดแล้วนะครับ
พิพิพิสูจน์ความแข็งแกร่งของการขึ้นรอบนี้ถูกป่ะว่าขึ้นจริง
ใช่ครับ
หรือขึ้นหลอก
ว่าว่าลงมาพักที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยที่เขาบอกกันว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด มันชอบเด้งนะ จริงๆ GREG Capra บอกว่าความลับข้างในอ่ะคือต้องดูเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ด้วยครับ
อืม
ว่า เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ จะต้องไปไปช่วยด้วยในจังหวะนั้นนะครับโอเคครับ ทีนี้เราก็ใส่เส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ไปแล้วก็สามารถเอ่อดูตัวอย่างต่างๆได้
โอเคได้ครับพี่หาตัวอย่างเลยนะ
จะใส่ได้เลยครับ น่าจะเป็นเป็นหุ้นที่อยู่เหนือ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ อยู่แล้วหรือว่ายังยังไม่ยังไม่เหนือก็ได้นะครับ แต่ว่า
โอเค
เดี๋ยวจะตีให้ดูคร่าวๆครับว่ามันมันควรจะตียังไงนะครับ
ได้ครับพี่พี่เริ่มที่ ที ยู นะ
ที ยู ครับ โอ้ ที ยู อันนี้อันนี้เลย
ไม่ฮะมันมันลงมา
เลยไฮไปแล้วนิดหนึ่งอ่าแล้วก็ครับ
มันลง อ่ามันลงมาแล้วมันเด้งกลับอ่าถูกต้องครับ
ลงมา ครับ ทีนี้อ่ารอบนี้นะครับอ่าผมจะเอา
ครับ
ผมจะเอาตรงนี้เป็น A นะ
เออไอ้ตรงนี้เราย้อนหลังไปสักหกเดือนก็พอนะใช่ไหมเนี่ยหกเดือนถึงหนึ่งปีนะ
แต่ตรงนี้ ใช่ครับ ใช่ครับเอ่อ
อืม
GREG Capra เขา
เขาใช้เวลา
เอ่อพื้นฐานเขาจะจะเป็นสายเทรดระยะสั้น
สั้นๆ
ดังนั้นตรงนี้ก็ประมาณหกเดือนอะไรก็ได้
สั้นๆก็คือไม่เกิน พวกสั้นๆจะดูกราฟก็หกถึงสิบสองเดือนไม่เกินนี้ปกติถ้าคนเล่นสั้น
จริงจริงๆในหนังสือเขาเนี่ยเขาเขาลงไปถึงกราฟหกสิบนาทีนะครับ
อืมอืมอืม
แต่วันนี้เราเราเอาเราเอาชัวร์ๆก่อนนะครับเอ่อทีนี้เราได้จุด A จุด B แล้วนะครับ ทีเนี้ยไปที่ Fibonacci นะครับ
ครับ
Fibonacci Retracement ตรงนี้เราเราตีเสยขึ้นไปนะครับ
อืมอืม
ผมจะมาที่ low ที่ B นี้นะครับ แล้วผมจะตีเสยขึ้นไปเฉียงซ้ายนะครับ
ตรงตรงฟิโบนัชชีอาจารย์ยิ้มขอช้าๆอีกทีหนึ่งเพราะว่าหลายคนเนี่ยเขาตีฟิโบนัชชีมันต้องไปที่ฟังก์ชันไหนอะไรเงี้ยอาจารย์ยิ้ม
ได้ครับผม ได้ครับ อ่า Fibo ตรงนี้นะครับ มาถ้าเป็น eFin นะครับ
อืมอีฟิน
จะอยู่ตรงนี้ครับครับ จะอยู่ตรงคำว่า value ตรงนี้ ข้างล่างข้างใต้ value ตัวนี้นะครับ แล้วพอเรากดไปเนี่ย กดที่ลูกศรลงนะครับ แล้วมันจะมีเยอะไปหมดเลยนะครับ
เออ
เราเอาอันแรกนะครับ เราเอาอันแรก Fibonacci retracement นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นมาที่ low ที่ B ตรงนี้นะครับมาที่
ครับ
low B ตรงนี้ แล้วก็ลากเฉียงซ้ายขึ้นไปนะครับลากเฉียงซ้ายขึ้นไป
อืม
เฉียงซ้ายขึ้นไปเขาก็จะมีตัวเลขให้นะครับ
ครับ
มีตัวเลขให้ GREG CAPRA บอกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด สำคัญที่สุดนะครับ ดังนั้น
อืม
พวกยี่สิบสามอะไรเขาจะไม่ได้เอามาคิดนะครับ ทีนี้มันจะเป็นไงต่อนะครับ ก็คือเวลาหุ้นขึ้นไปครับ แล้วถ้าลงมาแล้วจะเด้ง หกสิบเอ็ดจุดแปด จริงๆอะครับ ตัวเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ จะต้องไปพัวพันตรงนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าจังหวะนี้นะครับ โอกาสที่จะขึ้นต่อก็มีนะครับ
อืม
แบบนี้นะครับ กรณีแรก แต่ถ้าจู่ๆนะครับ จู่ๆ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เขาค่อยๆไป เขาค่อยๆไป แต่ว่า ที ยู เนี่ยพุ่งพรวดไปเลยนะครับ แล้วลงมาจุ่ม หกสิบเอ็ดจุดแปด แต่ว่าไม่มีอุ้งมือของ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ มารับอะครับ โอกาสจุ่มลงก็มีนะครับ
อืม
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวคิดของของตัว GREG CAPRA เขานะครับ
ครับ
โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวของ ที ยู ครับ
ครับ
ดังนั้นก็ได้ว่าสิบ สิบ ราวๆ สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับ ที่ที่เขาไปแล้วก็ถ้าจะลงมาเด้งขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ต้อง
อืม ก็แปลว่าการขึ้นรอบนี้แข็งแรงมากถูกไหม
ต้องมีเอสเอ็ม เอ ตามไปด้วย ใช่ครับจังหวะต้องต้องเป๊ะนะครับ
อืม อืม
หกสิบเอ็ดจุดแปด ไฟโบกับ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ต้องต้องไปอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ
อืม
ถ้าเราตีความก็คือเป็นจิตวิทยาของคนสองกลุ่มที่ใช้เครื่องมือสองอันครับ สายไฟโบกับสายเส้นค่าเฉลี่ย เห็นจังหวะเดียวกัน โอเคครับ มีตัวไหนไหมครับ
ครับขอตัว อี เอ ครับ
อี เอ
เอาดูสักปีหนึ่งอ่ามันจะเป็นตัวนี้ก็จะลงมาเหมือนกัน
สั้นๆครับ ตัวนี้ก็หา A หา B ก่อนนะครับก็น่าจะได้นี่นะ
อ่าหาเอง
A B เดี๋ยวนี้ครับ
ครับ เอาแถวแถว December ก็น่าจะได้มั้ยอ๋อมันไกลไปนะ
ได้ครับ ได้ครับเอ่อจริงๆได้นะฮะ
เออ ก็ได้ได้นะเราใช้กราฟ
ได้ครับ
day นะเพราะว่าไอไอชื่ออะไรนะที่เป็นเจ้าของทฤษฎีเนี่ยเขา
GREG CAPRA อันนี้มันเขาเป็นเขาเขาชอบเล่นสั้นครับเขาชอบเล่นสั้น
get เขา เออ
แต่เราเราเอามา day ก่อนนะครับ
เออคือเวลาเรา
อันนี้ A B
หาหนังสือหรือหาบทความเนี่ยให้ให้เข้ากับตัวเราเนี่ยเราต้องรู้ตัวเองก่อนนะว่าเราเล่นแบบไหนนะ
ใช่ครับ
เออเล่นสั้นเล่นสั้นกราฟก็จะอยู่ประมาณนี้หนังสือก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับ โอเค จากนั้นก็ไปที่ ฟิโบนัชชีนะครับ กฎสำคัญที่ผมเขียนย้ำไปตั้งแต่แรกก็คือต้องตีเสยเฉียงซ้ายขึ้นไปนะครับ
ครับ
ตีเสยเฉียงซ้ายขึ้นไป A ไป B ตัวนี้ ก็จะได้เส้น อ่า หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ
อืม
เส้น เส้นแนวนี้นะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด เราก็เหมือนเดิมนะครับ อ่า แคปป้าจะไม่เอา สามสิบแปด ห้าสิบ อะไรนะครับ เขาจะดูเส้นนี้ ดังนั้นก็คือถ้าถ้า อี เอ เขาขึ้นไปนะครับ แล้วจะลงมาแล้วเพื่อไปต่อครับ ตัว เราก็ไม่ทราบว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่นะครับ แต่สองจังหวะเนี่ยครับ ตัว เอส เอ็ม เอ กับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ข้างบนเนี่ยครับ ต้อง ต้องจุ่มกันนะครับ แล้วราคาต้องมา มาจุ่มสองเครื่องมือนี้พอดีครับ เพื่อที่จะไปต่อนะครับ อันนี้เป็นกรณีที่เราต้องการนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นกรณีที่เราต้องการ แต่กรณีที่เราไม่ต้องการก็คือ ตอนนั้นเนี่ย เส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ยัง ยังอยู่ตรงนี้อยู่ ยังไม่ไปไหนนะครับ แต่ราคาเขาเร่งไปหน่อย ราคาเขาเร่งไปหน่อย ทีเนี้ยพอจะจุ่ม หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงเนี้ยครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด แนวเนี้ย อาจจะลงมาก็ได้นะครับ เพราะว่าแรงเขาไม่พอครับ คู่หูเขาไม่มี นี่ครับ จุ่มลงมาเสร็จทำไงก็ไปต่อเพื่อที่สักวันหนึ่งนะครับ เส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ย เขาจะมาช่วยนะครับ มา มาช่วยเด้งจริงๆ ถ้าจังหวะอย่างนี้ก็อาจจะไปจริงครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับ ถ้าจะเป็นจังหวะอย่างนี้ได้ต้องเซตต้องเป็นบวกนิดนึงนะครับ ก็คืออยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ห้าสิบ อะไรให้ชื่นใจก่อนนะครับ
ตอนนี้มันยังนะ
ยังไม่ใช่
ตอนนี้ยังไม่ใช่
ยังตอนนี้ยัง
ครับ มีคนขอ ยู เค เอ็ม พี่ไม่รู้จักหุ้นตัวนี้นะ ยู เค เอ็ม
ยู เค หรือเปล่า
เออ ยู เข้มหรือเปล่า
ยู เค ยู เค เอ็ม
ไม่มีนะ ยู เข้ม
ไม่น่ามี ยู เข้ม
ดูทุก
เหมือนกัน
ไม่ไม่มีอะไร ยู เข้มไม่มีอะไรครับ มันยังไม่ได้ฟื้นเลยนะ
ยังยังยังไม่มียังยังไม่ได้ยังไม่ได้ฟื้น ถ้าจะเอาก็เอ่อจุดผมว่าก็สมมุตินะฮะถ้าจะเอาก็จุด จุด A จุด B ก็แถวแถวเนี้ยก็ตีไปก่อนเนี่ยแถวแถวเนี้ยที่ประมาณสองบาทนะครับที่ที่ต้องเด้งไปให้ได้นะครับ ถ้าเราโปรเจกต์เขาได้
จริงๆจริงๆตัวนี้ก็ถือว่าเส้นยี่สิบยังพอสู้ได้นะ
ครับก็ก็ต้องเป็นจังหวะของแคปป้าจะเป็นอย่างนี้นะ
อืมจะเป็นอย่างนี้
ก็คือผสานผสานฟิโบหกสิบเอ็ดจุดแปดกับกับเส้นยี่สิบนะครับ
อืมโอเค
ก็จะเป็นเป็นแนวแนวนี้ครับ ต้องลองหัดไปทำบ่อยๆนะครับ ลองหัดทำบ่อยๆ แล้วก็ถ้าใช้จนคล่องเนี่ย ก็ค่อยค่อยโดดไปหกสิบแต่ผมแนะนำถ้าจะไปไปหกสิบนาทีเนี่ย ไปช่วยไปห้องสมุดมารวย แล้วก็ไปอ่านสองเล่มก่อนเผื่อมันจะมีไอเดียอื่นๆเพิ่มครับ
คือคือคนที่ถามมาเนี่ยต้องเข้าใจนะครับว่าเรากำลังเล่นบนหุ้นที่ลงมาแล้วเด้งกลับนะครับ
มีตัวที่ครับ
ไอ้ที่ไม่เด้งเนี่ยไม่ต้องคุยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เข้าทฤษฎีนี้นะครับ มันมีคำถาม ที ที ดับเบิลยู มาแต่พี่คิดว่ามันเด้งหรือยัง
ที ที ดับเบิลยู ไหลลงครับ ผมจำได้ นี้อันนี้อยู่ใน
เออ
list short หุ้นอยู่
เออ มันอยู่ใน list short หุ้นนะครับ
นี่นะครับ
อันเนี้ยมันไม่ได้ไม่ได้แบบว่า
ยัง
เออ เด้งแล้วมันยังไงนะครับ
สมสมมุตินะฮะสมถ้าสมมุตินะครับ ถ้า ถ้าถ้าขึ้นนะครับ สมมุติถ้าถ้าเขาขึ้นนะครับ อ่า หาจุด A จุด B ผมผมตีซะว่า
เป็น low นะ
ตรงนี้นะครับ โลขึ้นมา นี่นะครับประมาณเก้าบาทที่
ไปที่ Feb ไปที่ Feb เลยก็ได้มั้งพี่ว่าไปแถวเดือน Feb ก็น่าจะได้นะ
ได้ครับ
เออ ดีกว่านะ อันนี้มันสั้นไปนิด เออแถวนั้นดีกว่า
ได้ครับ
คือการ rebound ที่แข็งแรงก็ควรจะ rebound ไปถึงจุดที่มันแบบแข็งแรงจริงๆอ่ะนะ
เนี่ยครับ
อืม
อืม สมมุตินะฮะ ถ้าถ้าเขาขึ้น แล้วก็ขึ้นไปเสร็จจะพักตัวประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้
อืม
แล้วก็ตัวที่สำคัญนะครับ ตัว moving average ตรงเนี้ย มันจะต้องขึ้นตาม
อืม
แล้วก็ไปจูบกันตรงนี้ นี่ครับ ประมาณนี้
โอเค พอได้ไอเดียนะครับ ก็ท่านที่มานั่งฟังก็รบกวนท่านต้องต้องฝึกนะ ไอ้เทคนิคเป็นอะไรที่
ใช่ครับ
ควรจะใช้เวลาสักชุวันละชั่วโมงนะในการนั่งดูกราฟ หรือว่าเอาทฤษฎีเข้าไปลองใช้ดูอะไรประมาณนี้แนะนำนะครับ
ก็ลองไปดูในในเซ็ตร้อยทั้งหมดนะ ลองไปดูในเซ็ตร้อยทั้งหมดจะจะเข้าใจเรื่องเรื่องตัว
อืม
GREG CAPRA นี่นะ
อืมอืม
เอ่อ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะไปที่ของกินได้เลยใช่ไหมครับน่าจะใกล้จบแล้วนะ
ได้ครับได้เลยครับ คือทุกครั้งของตอนที่จบจะใกล้จะจบไอ้ไลฟ์ของเราเนี่ยเราพยายามจะโปรโมทเชียงใหม่นะครับ
ก็
โดยที่แนะนำร้านอาหารบ้างแนะนำที่พักบ้างร้านกาแฟบ้างนะครับ ในแต่ละแต่ละไลฟ์นะครับ
ครับ
วันนี้เป็นที่พักเนาะ
เป็นเป็นที่พักที่ เอ่อ หนาวมากๆ
อืมอืมอืม
ที่ไปเชียงใหม่ก็ไม่เคยจะจะหนาวเท่านี้เลยนะฮะ
อืมอืม
เอ่อ อันนี้ชื่อระเบียงมงนะครับ ระเบียงมง
อืม
ถ้าม่อนแจ่มเลี้ยวขวาเนี่ย ระเบียงมงจะเลี้ยวซ้ายนะครับ
หมายถึงทางทางขึ้นม่อนแจ่มเหรอทางขึ้นม่อนแจ่มเหรอ
ก็ขับ ระวังนิดนึง ครับ ใช่ฮะ ม่อนแจ่มเลี้ยวขวา
อืม
ระเบียงมงตรงไปเลี้ยวซ้าย
อืมอืมอืม
อ่าใครขับรถไม่เก่งก็ไปจอดตรงที่จอดชุมชนแล้วเดี๋ยวเขาจะมีอ่าเจ้าหน้าที่มารับขึ้นไปก็จ่ายค่าขึ้นร้อยบาทอะไรก็ว่ากันไป
อืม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 
ทางจะแคบนิดหนึ่งนะครับ
อืมอืมอืม
เอ่อ ก็ค่อนข้างค่อนข้างหนาวนะครับ แต่วิวก็จะเป็นเป็นภูเขากับเมือง อันนี้ผมย้ำว่าถ้าใครจะเอาเชียงใหม่หนาวชนิดที่ว่าหนาวเหมือนญี่ปุ่นนะครับ ก็มาพักที่ระเบียงมงได้
อืม มันเป็นอะไรเป็นโฮมสเตย์เหรอ
แล้วก็ มันมันเป็นยอดเขาเลยเป็นเป็นยอดเขาที่ไม่ใช่อินทนนท์แต่ก็หนาวหนาวเหน็บเลยครับ
อืม
ชื่อระเบียงมงนี่นะครับเขาก็จะมีบ้านเป็นหลังๆให้
อ๋อโอเคมีบ้านเป็นหลังแล้วก็
ก็ ก็เสื้อกันหนาวเอาไปเยอะๆนะครับเกินดีกว่าขาดนะครับเพราะว่า เพราะว่าห้าทุ่มจะไปหาเสื้อกันหนาวผ้าห่มไม่มีนะครับ หนาวไม่หนาวครับเจ้าหนาวไม่หนาวเจ้าของเขายังไม่นอนเลย ไปไปหาฟืนไปหาอะไรก็เจอแต่พนักงานเขานะครับ
เออเออ
แล้วก็ อาหารก็
เออ
เอ่อ มีหมูกระทะนะครับ
เออ
หมูกระทะ เอ่อไม่มีใครกินแล้วก็เสียงดังสุดคืนนะเพราะว่าสามทุ่มก็หนาวจนต้องเข้าไปเลยครับ
อืม
คือมันหนาวจนจนกินไม่อร่อย
นี่นี่ขนาด
กินอะไรให้มัน
นี่ขนาดหน้าฝนใช่ไหมปลายฝนเนี่ย ยังหนาวขนาดนี้
ใช่ครับ
โอ้โห
ยังหนาวขนาดนี้นะครับก็คือน้ำซุปเนี่ยครับ
มกราไม่ตายเนี่ยอืม
น้ำซุปนี่เราเราตักเสร็จเราเอาเข้าปากได้เลยมันไม่ลวกปาก ระหว่างที่ตักมาแล้วก็กลายเป็นหนาวเลยฮะแล้วก็ เอ่อ น้ำซุปที่ไม่ได้ถูกต้มก็จะเป็นไขมันตะกอนขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่แนะนำที่มันไม่มีอะครับเลยเลยเอามาแนะนำก็คือเป็นข้าวต้มที่อร่อยมากเพราะว่าข้าวเขาเนี่ยเป็นข้าวชาวเขานะครับ
อืมอืมอืม
ดังนั้นถ้ามาแนะนำขากลับตรงม่อนแจ่มมันจะมีร้านขายข้าว
อืม
บอกว่าบอกว่าซื้อข้าวข้าวข้าวดอยครับ
อืม
มันจะคุณสมบัติมันจะทำให้น้ำซุปเนี่ย หนืดนิดๆแล้วก็ซึมน้ำซุปเข้าไปในตัวเขาเองได้ครับ
อืมอืม
เป็นข้าวต้มที่ อร่อยมากครับเป็นข้าวต้มที่อร่อยมากการบินไทยก็อร่อยแต่ว่าอันนั้นมันมันเป็นข้าวต้มเป็นข้าวอีกชนิดหนึ่งฮะ
อืมอืมเขาเรียกข้าวอะไรนะข้าวอะไรนะข้าวดอยอ่ะ
ข้าวดอยครับไปไปบอกเขาว่าไปไปไปซื้อข้าวดอยที่ข้าวต้มที่รีสอร์ทเขาชอบเอามาทำข้าวต้ม
อืม
แล้วเดี๋ยวร้านนั้นเขาจะเอาให้มันไม่ใช่ข้าวคนไทยครับ
อืมอืม
ก็เป็นอีกอันหนึ่งครับเผื่อเผื่อใครที่ไปม่อนแจ่มมาแล้วนะครับ ผมตรงนี้ผมแนะนำครับถ้าอยากหนาวเหน็บนะครับมาที่มาที่ระเบียงมงนะครับ
โอเค
ชื่อระเบียงมงครับผม ก็ย้อนกลับไป GREG CAPRA อีกทีก็
คราวนี้มันมันมีคำถาม จะนี่มีคำถามบอกเอ้ย TradingView ตีลักษณะนี้ใช่ไหมก็ตีลักษณะนี้ได้ใช่ไหม TradingView
TradingView เดี๋ยวผมขอ ขอกลับไปทำการบ้านนิดนึงนะ <laughs> TradingView ยังยังไม่ยังไม่
ไม่แน่ใจนะ
ใช้ถามว่าใช้ไหมใช้แต่ตี Fibo ยังไม่เคย
โอเค
แต่ผมมองว่าอาจจะตีได้หลายรูปแบบด้วยซ้ำครับ
โอเค
ผมว่ามันมันมีวิธีครับ น่าจะตีเสยขึ้นไปเหมือนกัน น่าจะตีเสยขึ้นไปหรือว่าเข้าไปกด edit ดูได้ฮะ
อืม
อย่างเช่น eFin เนี่ยจริงๆแล้ว จริงๆแล้วเอ่อเราตีตรงนี้นะครับ เราเห็น หกสิบเอ็ดจุดแปด เราอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆเราสามารถเข้าไปแก้ค่าได้นะครับ
อืม
Trading View ก็แก้ได้ครับ ดังนั้นเข้าไปแก้ค่าได้เลย
โอเค
ตรงนี้ครับ ครับ โอเคครับ
อันนี้อีกคำถามหนึ่งเขาบอกว่าศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ต้องอยู่ด้าน B ใช่ไหม
เอ่อศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่ใช่ครับ B ครับ
อืม
แล้วก็ข้างบนจะเป็นข้างบนจะเป็น A ครับ มันจะไล่ขึ้นไปนะครับ มันจะกลับหัวครับ GREG CAPRA เขาจะตีอย่างนี้ครับเขาจะตีกลับหัวขึ้นไป นี่ครับ แล้วก็ไปเอา หกสิบเอ็ดจุดแปด ข้างบนนี้นะครับ โอเคนะครับ
โอเค
งั้นเดี๋ยวผม stop share เลยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับยิ้มครับเราก็จะได้ไอเดียกันทุกสัปดาห์นะเอาลองไปใช้ดู
ครับผม
คือเทคนิคเป็นอะไรที่ต้องต้องฝึกนะถ้าไม่ฝึกก็จะ
ใช่ครับ
มันไม่ได้ไม่ได้ไอเดีย
ใช่ครับ ต้องต้องดูหลาย ๆ ตัวดูให้เกิน สามสิบ ตัวอย่างนะครับ
โอเคโอเค
จะได้หลีกเลี่ยง
ได้ ครับ
cherry pick ครับผม
สงสัยมีคนมาเยี่ยมพี่แล้วเดี๋ยวต้องขออนุญาตแวบแค่นี้นะ
โอเคครับ ได้ครับเจอกันอาทิตย์หน้าครับ
ครับขอบคุณมากครับยิ้มครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่เตี้ยขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ